ทางที่ถูก ครับสวัสดีครับ เมื่อวานก็เจอนี่ก็เจอ
โอ้เรานัดกันแล้วนี่
ได้อยู่ครับ สบายสบาย
วันนี้จะพาไปงานปั่น Shimano นะครับ ชื่องานปั่นตะลุยป่าครั้งที่1นะครับ จัดโดย Hahong นะครับผม งานปั่นนี้จะเป็นงานชวนปั่นนะครับ ก็
แต่ก็ยังมาเที่ยว
ฟรีทุกอย่างนะครับ ก็จะมีแจกน้ำแจกสติกเกอร์ ให้ฟรีนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาคนเดียวเหรอครับวันนี้
มีเดี๋ยวมีสมาชิกนิดหน่อยครับ
โอเคครับคึกคักเลยวันนี้ ขอบคุณมากครับ สัมภาษณ์หน่อยครับช่วงนี้ไปไหนมาครับ
ไป ออกทะเลครับออกทะเลช่วงนี้ออกทะเล
ออกทะเลออกทะเล อยากข้าม อ่าวไทยบอกได้นะครับติดต่อได้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้เราจะพาไป เขาเรียกว่า ขับรถเล่นดีกว่า ปั่นเล่นปั่นเล่นปั่นเล่นชิวๆใช่ มีเซเว่นแน่นอนบอกให้กลางทาง สวัสดีครับ อาทิตย์ที่แล้วเอ้ยอาทิตย์ก่อนเขาดงยาง
วันนี้เขาไผ่ครับ
<laughs> หลายเขาเหลือเกิน
ก็จะเป็นงานปั่นชิลๆนะครับ ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในงานนี้ก็จะเป็น
ไฟฟ้าสบายเลยอย่างนี้
งานปั่นที่ดูแลตัวเองนะครับ
ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ก็แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องพกสิ่งที่ จำเป็นต้องพกมานะครับก็อย่างเช่นยางในนะครับ
สวัสดีครับพี่ตูน
สูบลม CO2 หรือชุดปะยางนะครับ เผื่อกลางทางเนี่ยยางรั่วอย่างเงี้ยครับ จะได้ service ช่วยตัวเองได้
สวัสดีครับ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 
ด้วยความที่ผมปั่นจักรยานมาตั้งแต่เด็กนะครับ จริงๆแล้วงานเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่บ่งบอกว่าการปั่นเสือภูเขาเนี่ยวงการเนี่ย มันก็ค่อยๆเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ภายในงานเนี่ยก็จะมี พี่ๆเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่มี ใจรักในการปั่นจักรยานออกกำลังกาย รวมไปทั้งเด็กๆที่มาปั่นด้วยเนี่ยครับ ก็สามารถปั่นไปด้วยกันได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจมส์บอล สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอ
โอ้เรานัดกันแล้วนี่
โคตรมัน
โอ้สบาย
สบายเนี่ย gravel
ไปเดินป่า
ยังโหดอ่ะ
ก็วันนั้นพี่ก๊อฟก็ไป
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พี่ก๊อฟก็ไปอยู่
เร็ว รถมันเป็นยังไงครับ
เออไม่มันเข้าเกียร์ไม่ได้ส่วนคนอาการไม่ค่อยดีค่ะ หลังยอกค่ะเมื่อวาน
ปั่นเยอะเกินไปก็งี้แหละครับ
ไม่เยอะแต่พอดีมันแบบทางมันชันแล้วมันแบบ
นี่นี่
เอี้ยวผิดที่ผิดท่าไปหน่อยมั้งไม่รู้ว่าเจ็บหลัง ไม่เคยเจ็บเลยอ่ะ รู้สึกไม่โอเค
นี่ เป็นวัยรุ่นก็ยังไงล่ะครับ
วัยรุ่นลมเสีย
ใช่วัยรุ่น
ลมเสียวัยรุ่นหลังยอก
ครับเวลาประมาณ 7:20 นะครับเกือบครึ่งเนี่ยครับก็เริ่ม ปล่อยตัวแล้วครับจุดสตาร์ท ตรง อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับฝั่งสวนสาธารณะ
ขวาไป
บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันดูครับ ภายในงานนี้ครับก็จะมี ทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับ
ไอ้แก้วครับ
รวมปั่นกันประมาณ
รกมาก
น่าจะประมาณ100คนได้ประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทางที่ท้าทายหน่อยนะครับ ถ้ายังไม่ค่อยมีทักษะก็ถือว่าเป็นทางที่ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ
อุ้ยพี่ชายผมมาแล้วครับโอ้ย ซ้าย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 ครับซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย พี่เจฟ ใครจะไปรอสู้ลุงชัยได้โอ้
อันนี้ได้ไหมโบ
ได้อยู่ครับแต่ว่า ทางที่ถูกซ้าย ครับพี่เอสู้ๆครับ ซ้ายนี้เลยซ้ายนี้ทางที่ถูก ซ้ายซ้ายซ้าย ตามริบบิ้นเนี่ย ตามริบบิ้น
ข้างล่างเหรอ
ใช่ซ้ายนี้เนี่ยตามริบบิ้น ซ้ายสุดซ้ายสุด เอาดีครับ ที่เราไม่ได้เจอกันโอ้โหมาครบแก๊งเลยโอ้ย สบายสบาย เอาเป็นไรอ่ะ เอา ซ้ายนะครับโทษครับ กลุ่มหน้าคือไปไกลแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องมาดักรอตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะหลงกัน <laughs> นี่ครับสามแยก ไปเลยไหมไป ไป ใช่ครับสบายเลย ไหลไป โอ้โห
ก็เส้นทางตรงเนี้ยครับ จะเป็นทางที่ไหลใช้ความเร็ว แล้วก็บวกกับเนิน ที่สามารถกระโดดเล่นได้นะครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะมีร่องน้ำถ้าใครไม่ระวังก็อาจจะล้มคว่ำได้เลยครับก็อันตรายอยู่นิดนึงครับ
ไปกล้วย ชมพู่ กล้วยเกียร์
ก็ถ้ามีงานปั่นเสือภูเขา
ไป
แบบนี้นะครับ
ให้ถึงยอดก่อน
ผมว่าเราควรจะสนับสนุน ผู้ที่จัดงานนะครับ เพราะว่าเราต้องรักษากลุ่มคน แบบนี้ไว้นะครับ
หมดแล้ว
ถ้าขาดกลุ่มคนที่ มี passion ในการหลงใหลในการจัดงานเนี่ย ต่อไปอนาคตเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปนะครับ
ขวาจ้า โอเค ก็เป็นห่วงอยู่เมื่อกี้ ผ่านมาเจอพอดี
อันนี้ไม่หลังเราไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับ มีอยู่น่าจะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางในกิโลเมตรท้ายๆเลยนะครับ ก่อนที่จะ กลับไปจุดสตาร์ท งานนี้นะครับ ทางผู้จัดเขาก็ อยากให้มือใหม่เนี่ย ปั่นไปด้วยกันได้จบแบบไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ดูครับน้องชมพู่โอ้ยปั่นเก่ง แข่งมาหลายสนามแล้วนะ ความเร็ว31เนี่ย คู่หูฟันน้ำนม นี่ตั้งชื่อให้ทีม ใช่ทางเดิม
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผม รอบหน้าจะพาไปงานที่ไหน เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมาให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ